เอาครับผม เห็ดโคนฟาน <laughs> โอ้โห เมื่อกี้ก็ได้ไปโป้หนึ่งละ ตอนนี้มาเจออีกแล้ว โอ้โห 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 การเลี้ยงปลวก โอ้โห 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 แจ่ม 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 เดี๋ยวมาเก็บก่อน มาเก็บ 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 เจอละ เดี๋ยวไปเอาของก่อน มาฉี่เจอเห็ด วันนี้ได้เห็ดเยอะเลย ไปเก็บเห็ดกันครับ มาเก็บเห็ดกันครับ แค่นี้นะครับ เก็บเห็ดก่อนนะครับ